อนิจจังทุกขังอนัตตานี่มีอยู่ประจำโลก แต่สรรพสัตว์ที่มาเกิดอยู่ใน31ภพภูมิแม้แต่มาเป็นมนุษย์มาเป็นเดรัจฉานก็ต้องปรับให้สอดคล้องต่อความทุกข์ที่มันมีอยู่แล้ว และอะไรไปขัดแย้งต่อความทุกข์โมหะอัตตาตัณหาสามเท่านั้นแหละที่ไปขัดแย้งต่อความทุกข์ ซึ่งความทุกข์มันเป็นธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณก็คือจิตวิญญาณของสัตว์โลก แต่สิ่งที่มีชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์ก็คือ พืชต้นไม้เรียกว่ามีชีวิตแต่ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณ เพราะฉะนั้นธรรมะที่พุทธเจ้าตรัสรู้เป็นไปเพื่อสอดคล้องต่ออนิจจังทุกขังอนัตตาก็เหมือนกับจิตที่มีโมหะอัตตาตัณหาสามมาฝึกสอดคล้องมาฝึกยอมรับกับสภาพธรรมที่มันเป็นอนิจจัง เพราะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นเรื่องของไตรลักษณ์ อริยสัจสี่เป็นเรื่องของจิตที่มีโมหะอัตตาตัณหาสาม นั้นพุทธเจ้าจึงตรัสคำว่าลดสักกายทิฏฐิมาก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา แต่จิตของสรรพสัตว์ไม่ธรรมดากับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ก็คือโมหะอัตตาตัณหาสามนั่นแหละ ฟังธรรมก็คือฟังเพื่อให้หายหลง แต่ว่าหายหลงก็คือหายหลงว่าเป็นเรา อันนี้โดยสัจจะโดยภาษาที่เป็นสัจจะก็คือหายหลงว่าเป็นเรา ก็เหมือนว่า หายหลงว่าเรารู้สึก หายหลงว่าเรารู้สึกสุขหรือทุกข์ เราจะพูดไปในทางที่บอกว่านักปฏิบัติธรรมละกิเลสหายหลงว่าราคะโลภะโทสะเป็นเรา อันนี้คือหายหลง มันมีความเข้าใจ แยกแยะออกระหว่าง ไตรลักษณ์กับอริยสัจสี่ ไตรลักษณ์เป็นเรื่องของทอทงรอเรือสองตัวมม้าก็คือธรรม ธรรมชาติ ชาติคือชาติชาติคือการเกิด สิ่งใดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมรูปธรรมหมายถึงที่ตาเราเห็นได้ นามธรรมก็คือความคิดความรู้สึกที่เขาเกิดเองเรียกว่ารูปธรรมและนามธรรมเขาจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา แต่จิตเดิมแท้ว่างประภัสสรรับรู้สภาวะธรรมที่เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาแล้วจิตของเรามีโมหะจึงรู้สึกไม่เป็นธรรมดา ก็เหมือนกับจิตเห็นความสุขความทุกข์แล้วไม่ธรรมดา เห็นความสุขแล้วคล้อยตามเห็นความทุกข์แล้วปฏิเสธอันนี้เขาเรียกว่าจิตไม่เป็นธรรมดา ไม่เข้าใจธรรมะ เพราะธรรมะเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา นั้นสิ่งที่มันสะท้อนให้เราเห็นได้ก็คือ จิตเห็นความรู้สึก สิ่งที่สะท้อนให้จิตของเราเห็นและมีภาวะอาการของจิตรับรองก็คือโมหะอัตตาตัณหาสามคืออาการของจิต อาการของธรรมคือ จิตไปรับรู้อาการของธรรม ธรรมชนิดไหนล่ะ ธรรมแห่งกุศลธรรมแห่งอกุศล ธรรมแห่งราคะโลภะโทสะ ธรรมแห่งความคิด ความรู้สึกก็เรียกว่าจิตรับรู้ ขันธ์ห้านั่นแหละ รับรู้นามธรรม แล้วจิตของเราไม่เป็นธรรมดา อะแปลว่าไม่ ก็ตรงๆภาษาสมมุติที่ตถาคตตรัสไว้ก็ตรงๆ เพราะฉะนั้นความตึงความหนักความคิดอารมณ์ความรู้สึก ยังไงเขาก็เกิดให้เราเห็นอยู่แล้ว หลีกหนีไม่พ้น เมื่อหลีกหนีไม่พ้นแสดงว่าอัตตาตัวตนที่อยู่กับสภาวะธรรมหรือเห็นสภาวะธรรมโดยที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีสิ่งเหล่านั้นพ้นก็เลยจำเป็นต้องอยู่กับเขา เราเข้าใจวิธีการลดสักกายทิฏฐิแล้วเราก็ตัดสินใจอยู่กับเขาซะ ไม่ปล่อยให้อารมณ์สุขหรือทุกข์อารมณ์หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านมาหลอกให้เราจะต้องเกิดตัณหาอีก ผมถึงบอกว่าแบบไหนแบบนั้นคืออะไร แบบไหนแบบนั้นไม่ใช่การปฏิเสธไม่ใช่ความพอใจ จิตเหมือนไข่แดง ความรู้สึกเหมือนไข่ขาวความรู้สึกนี้จะรู้สึกอะไรก็ได้ ถ้าเราฟังธรรมเข้าใจวิธีการลดอัตตาแล้วก็ อยู่กับเขาก็คืออยู่กับสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เขารู้สึกตามความเป็นจริง เพราะเรามีความเข้าใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เจตนาสร้างเขาขึ้นแต่เขาเกิดเอง ความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เขาเกิดเองก็สรุปลงมาที่ ทอทงรอเรือสองตัวมอม้าเขาเรียกว่าธรรม พุทธเจ้าตรัสรู้ในพระธรรม ธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา โดยความหลงผิดของจิต ของผู้ไม่รู้จักวิธีลดก็จะไม่เป็นธรรมดา เขาเรียกว่าขัดแย้งต่อธรรม จิตไปขัดแย้งต่อสภาพธรรมที่เขารู้สึก จึงเกิดมโนกรรมขึ้น มโนกรรมเกิดขึ้นเพราะความหลงผิดของจิตการฟังธรรมเพื่ออะไร เพื่อให้เข้าใจ เหตุและผลความเป็นจริงของธรรม ของรูปธรรมและนามธรรมว่าเขาอนิจจังเขาเป็นทุกข์สุดท้ายถ้าเราเข้าไปพอใจหรือปฏิเสธก็ เป็นทุกข์ ตัวพอใจหรือปฏิเสธคือสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ แต่การที่เราลดสักกายทิฏฐิสอดคล้องต่อสภาพธรรม ที่เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาก็แสดงว่าแบบไหนแบบนั้นไม่ฝืนไม่ปฏิเสธต่อ ธรรม ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมและนามธรรม ก็เรียกว่าลดสักกายทิฏฐิ ถ้าลดสักกายทิฏฐิแล้วจิตของเราจะไม่เกิดมโนกรรม ภาษาสมมุติจะสอดรับกัน มันผู้ที่มาฝึกลดสักกายทิฏฐิในศาสนาพุทธก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เดินทางถูกต้อง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ จิตวิญญาณนี้ได้ฟังธรรมแล้วเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นในจิต ไม่ขัดแย้งต่อธรรม ธรรมแห่งความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นนามธรรม หรือรูปธรรมข้างนอกที่ตาเราเห็นได้ไม่ขัดแย้งต่อธรรม แต่ว่าถ้ามีรูปธรรมแล้วจิตตรงนี้อาศัยรูปธรรม มีปัจจัยสี่ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยอาหาร เพื่อให้จิตวิญญาณตรงนี้อาศัยสังขารลดสักกายทิฏฐิให้อยู่ได้ อยู่ได้โดยจิตตรงนี้ลดสักกายทิฏฐิสอดคล้องต่อธรรม ไม่มีอัตตาตัวตนไปฝืนธรรม ธรรมที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม นั้นสิ่งที่มันสะท้อนมาก็คือความตึงความหนักจากปลายผมจดปลายเท้า โดยอาศัยสื่อสมมติคำว่าแบบไหนแบบนั้นแบบไหนแบบนั้นไม่ใช่การปฏิเสธหรือพอใจ แสดงว่าจิตเหมือนไข่แดงความรู้สึกเหมือนไข่ขาว สภาพธรรมคือการเคลื่อนไหว แต่จิตไม่ได้เคลื่อนไหว แต่จิตเห็นการเคลื่อนไหว จะหลงไหมล่ะ หลงก็คือหลงปฏิเสธหลงพอใจนั่นแหละ คำว่าโมหะ ถ้าเกิดการปฏิเสธหรือพอใจก็คือเกิดอัตตาตัณหาสาม เกิดกามตัณหาเกิดวิภาวะตัณหาเกิดภาวะตัณหาเป็นมโนกรรม อันนี้เขาเรียกว่าสมุทัย สมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ นิโรธเหตุของการดับ เพราะว่าเหตุของการดับคืออาการของจิตที่เราอยู่กับสภาพธรรมที่เขาเกิดขึ้นโดยเรามีความเข้าใจแล้วว่าเราไม่ได้เจตนาสร้างเขาขึ้น ความคิดอารมณ์ความรู้สึกเราไม่ได้สร้างเขาขึ้น แต่เขาเกิดเอง การเกิดเองของธรรมนั้นคือ ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสัญญาที่น่าพอใจในอดีตเกิด พะวงถึงอดีตที่เคยมีความสุข ภาพของสัญญาจากความทุกข์จากอดีตสะท้อนมาเพื่อเตือนใจ เตือนใจว่า จิตวิญญาณในปัจจุบันนี้ทำอย่างไรเราจะไม่กลับไปทุกข์อีก นี่แหละระหว่างการฟังธรรมเพื่อเข้าใจเหตุและผลแล้ว เราจะเดินอริยมรรคถูกต้องไหม ถ้าเดินอริยมรรคถูกต้องก็แสดงว่า จิตต้องแยกแยะออกระหว่างธรรมกับอธรรม แล้วก็จิตว่างเดิมแท้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่อธรรม แต่จิตว่างเดิมแท้มีความหลงผิดจึงเกิดมโนกรรมเป็นอธรรมก็เรียกว่าสมุทัย นิโรธ เหตุของการดับก็คืออาการของจิตที่อยู่กับความรู้สึกตามความเป็นจริงโดยที่เราเข้าใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เจตนาสร้างความคิดและความรู้สึกขึ้น แต่ความคิดและความรู้สึกมันจรมาจรไปแต่เราก็อยู่กับสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ฝืนสภาพธรรมทางนามธรรม จิตก็เริ่มเป็นสมาธิเริ่มลดตัณหาสามแล้ว ถ้าจิตเริ่มลดตัณหาสามแสดงว่าไม่ได้พอใจหรือปฏิเสธ ก็เริ่มอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ทุกขณะจิต ก็แสดงว่าทุกขณะจิตไม่เกิดมโนกรรมเรื่อยๆเข้าใจแล้ว ก็เป็นอริยมรรค อริยมรรคคือหนทางในจิต ว่าทุกขณะจิตเราจะไม่เกิดมโนกรรมได้อย่างไร กิริยาทางกาย ยืนเดินนั่งนอนตามธรรมชาติ กายนี่คือธรรมชาติ แต่จิตที่เกิดโมหะอัตตาตัณหาสามไปบังคับกายไปฝืนความรู้สึกในกายอันนี้เขาเรียกว่าอธรรม อธรรม อะแปลว่าไม่ โมหะอัตตาตัณหาสามเป็นอธรรม แต่กายนี้สังขารนี้เป็นธรรม เกิดขึ้นมาเพราะผลของกรรม เกิดจากโมหะอัตตาตัณหาสามจึงมามีกายสังขารเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแบบมนุษย์ หรือจะเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแบบเดรัจฉานก็เป็นไปตามกรรม ระหว่างเป็นมนุษย์กับเดรัจฉาน มนุษย์เกิดขึ้นเพราะการมีศีล แต่กายสังขารของเดรัจฉานเกิดขึ้นเพราะการผิดศีล แต่ผิดศีลข้อไหน1 2 3 4 5นี่คือกำลังของเจตนากรรมในการผิดศีล นั้นการลดสักกายทิฏฐิก็สอดคล้องต่อการมีศีลนั่นแหละ ไม่ขัดแย้งกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้มา ท่านแยกแยะมาคืออะไร ศีลสมมุติกับศีลของอริยะ ศีลของอริยะคือการลดสักกายทิฏฐิ ศีลสมมุติคือ จิตกำหนดถือศีลเห็นว่ามันผิดแล้วไม่ทำ ไม่ทำก็ยังเป็นมโนกรรมอยู่ก็คือปฏิเสธการผิดศีล แต่การลดสักกายทิฏฐิฟังธรรมเข้าใจเห็นถูกแล้วก่อนที่เราจะผิดศีลเกิดจากการที่จิตตรงนี้ไปพอใจในอารมณ์ราคะโลภะหรือโทสะ นี่เข้าใจเหตุแล้ว เมื่อเข้าใจเหตุว่าก่อนที่เราจะผิดศีลเกิดจากอัตตาตัวตนไปคอยตาม ฆ่าสัตว์เพราะความโกรธฆ่าสัตว์เพราะความโลภ ศีลข้อสองลักขโมยเพราะความโลภศีลข้อสามก็คือความโลภ ความโลภในอารมณ์ราคะ ศีลข้อสี่คือพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อหยาบคายโกหกก็ตามกำลังของจิตที่เจตนาเมื่อทนการกระทบผัสสะไม่ไหวจึงพูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อพูดหยาบคายพูดโกหกพูดโกหกเพื่ออะไรโกหกเพื่ออยากได้สิ่งของของเขามาเป็นของเรา ดื่มสุราก็อาศัยอารมณ์ของความโลภ โลภในความมึนเมาทั้งนั้นแหละ อัตตาตัวตนพร้อมที่จะพอใจและเกิดการผิดศีล ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรม แบบปุถุชนก็คือเอาอัตตาตัวตนมาถือศีล เพราะอะไรเห็นว่าอารมณ์ราคะโลภะโทสะเป็นกิเลสก็เลยมากำหนดสติกำหนดคำภาวนากำหนดการยืนเดินนั่งนอนเพื่อที่จะไปดับอารมณ์ราคะโลภะโทสะอันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิอยู่ แต่การลดสักกายทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิคืออารมณ์ราคะโลภะโทสะคือสภาวะธรรมมันเป็นผลกรรมที่จิตเคยเจตนาไว้ ถ้าเจตนาไว้มากมันก็เกิดนาน ถ้าเจตนาไว้ไม่มากมันก็เกิดแป๊บเดียวอันนี้ตามกำลังของเจตนา ถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วจิตของเราจะไม่เกิดความวิตกกังวล กับสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในปัจจุบัน เรามีความเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วทำอย่างไรเราจะไม่เกิดมโนกรรมต่อธรรม ถ้าจิตไม่เกิดมโนกรรมต่อธรรมก็แสดงว่าไม่มีอัตตาตัวตนไปต่อต้านหรือคอยตามต่อสภาพธรรมที่น่าพอใจหรือไม่พอใจ นี่ผลของความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นถูกแล้วไม่เกิดมโนกรรมวิธีที่จะไม่เกิดมโนกรรมก็คือเป็นสัมมาสติ สัมมาสติคือความระลึกชอบ ระลึกอยู่กับสภาพธรรมตามความเป็นจริงในปัจจุบัน ถ้าเราระลึกอยู่กับสภาพตามความเป็นจริงในปัจจุบันเพราะเราไม่ได้เจตนาเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีเจตนาที่จะไปสร้างเขาขึ้น แต่เขาเกิดเอง จิตว่างที่มีโมหะอยู่ฟังธรรมเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิจึงอยู่กับสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เรียกว่าสิ่งที่สะท้อนมาของสภาพธรรมก็คือความตึง ความหนักความเบา ความคิดความรู้สึก ที่มันจรมาจรไปอยู่รอบๆจิตว่างของเรานี่แหละ มันไม่ต้องวิตกกังวลกับสภาพธรรมชนิดไหน เมื่อฟังธรรมเข้าใจแล้วเรามีหน้าที่อยู่กับเขาไม่ฝืนเขา จะรู้สึกอะไรจะนึกคิดอะไร ไม่ฝืน ถ้าเราไม่ฝืนก็แสดงว่าอัตตาตัวตนที่มีอยู่ฟังธรรมเห็นถูกจึงไม่ฝืนต่อธรรมเมื่อก่อนไม่เข้าใจเป็นโมหะก็เลยไปต่อต้าน ต่อต้านคือเห็นสิ่งนี้เป็นกิเลส เห็นสิ่งนี้ไม่เป็นกิเลสจึงคล้อยตาม เข้าใจผิด พุทธเจ้าจึงมาสรุปคำว่าพระธรรมคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม ธรรมเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา